เรื่อง เทวธรรม ธรรมของเทวดา หิริ และโอตัปปะ เทวธรรมคือคุณธรรมของเทวดา ไม่ใช่ธรรมะที่เกี่ยวกับฤทธิ์อำนาจ แต่คือความดีงามที่ยกระดับใจให้สูงขึ้น จนประเสริฐเหนือความหยาบของกิเลสทั่วไป หนึ่งในคุณธรรมสำคัญที่พระพุทธองค์ตรัสว่าเป็นธรรมของผู้เจริญคือ หิริ และโอตัปปะ หิริ คือความละอายใจต่อบาป โอตัปปะ คือความเกรงกลัวผลของบาป หากหัวใจมนุษย์มีสองอย่างนี้ มนุษย์ก็ไม่ต่างจากเทวดา เพราะสามารถยับยั้งตัวเอง ไม่ให้ทำชั่วทั้งที่ไม่มีใครเห็น ทำดีแม้ไม่มีใครชม และขัดเกลากิเลสได้ด้วยใจที่ตั้งมั่น เรื่องนี้จึงเล่าผ่านชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่ได้พบเส้นทางแห่งเทวธรรม และพบว่า พลังของหิริ โอตัปปะ สามารถเปลี่ยนทั้งชีวิต ร้อยเรียงเป็นเรื่องที่ชวนประทับใจ ในโลกที่เร่งรีบ เต็มไปด้วยสิ่งล่อและความสับสน ผู้คนจำนวนมาก ลืมพลังของคุณธรรมเล็กๆสองอย่างนี้ไปนานแล้ว ความละอายต่อบาป และการเกรงกลัวต่อผลของบาป แต่สำหรับบางคน การได้ย้อนมองหัวใจตนเองเพียงครั้งเดียว ก็อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดใหม่ในทางธรรม เรื่องราวของนนท์ชายหนุ่มธรรมดาที่กำลังเผชิญความวุ่นวายในชีวิต จะเปิดเผยให้เห็นว่า เทวดาไม่ได้อยู่แค่บนสวรรค์ หากแต่อยู่ในหัวใจของคนที่กล้าพอจะทำความดีอย่างมั่นคง สวัสดีครับทุกคน ช่องของเราคือพื้นที่เล็กๆ ที่จะพาทุกท่านเดินทางสู่ความสงบ เข้าใจใจตัวเอง และค้นพบแง่มุมของธรรมะที่นำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ยินดีต้อนรับสู่การฟังธรรมแบบนุ่มนวลแต่ลึกซึ้งครับ เพียงไม่กี่นาทีต่อจากนี้ คุณอาจมองความดี ความชั่ว และหัวใจของตัวเองต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ลองเปิดใจและรับฟังเรื่องนี้ให้จบ บางทีคำตอบที่คุณตามหาอาจซ่อนอยู่ในเรื่องเล่าครั้งนี้ก็ได้
ฉากที่หนึ่งแสงริบหรี่ในหัวใจ นนท์นั่งอยู่ริมหน้าต่างของห้องเช่าเล็กๆ เสียงรถที่วิ่งบนถนนด้านล่างดังเป็นระยะ ชายหนุ่มถอนหายใจยาว วันนี้เป็นอีกวันที่เขารู้สึกว่าทุกอย่างในชีวิตเหมือนกำลังไหลออกจากมือ การงานไม่มั่นคง เงินไม่พอใช้ ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานก็ตึงเครียดขึ้นทุกวัน สาเหตุหนึ่งมาจากนิสัยของเขาเอง นนท์เป็นคนหัวไว พูดเก่ง แต่บางครั้งคำพูดที่ไม่ทันคิด ก็ทำให้คนรอบตัวเจ็บปวด เขาเพิ่งทะเลาะกับหัวหน้าเพราะพูดประชดประชันในที่ประชุม ความจริงเขาไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องใหญ่โต เพียงแต่มันกลายเป็นแบบนั้นเสมอ ค่ำคืนนั้น นนท์เปิดลิ้นชักโต๊ะ หยิบหนังสือเก่าๆของพ่อขึ้นมา ชื่อว่า คุณธรรมของเทวดา ตอนเด็กเขาเคยได้ยินพ่อพูดว่า ลูกเอ๋ย ถ้าอยากให้ใจสูง อย่าลืมหิริกับโอตัปปะนะ ตอนนั้นเขาไม่เข้าใจ แต่วันนี้ความผิดต่อการกระทำของตัวเองทำให้ใจเขาเริ่มค้นหาความหมายของคำสองคำนี้ เขาเปิดหน้าแรกอ่านเจอประโยคว่า หิริ คือกระจกส่องใจ ทำให้เราไม่กล้าทำความชั่วเพราะละอายตัวเอง โอตัปปะ คือไฟอ่อนๆในอก เตือนเราว่าการทำชั่วย่อมมีผลร้ายกลับมาเสมอ เขาอ่านแล้วเงียบไปนาน เขารู้ดีว่าช่วงนี้เขาไม่มีทั้งสองอย่างนั้นเลย เขาทำอะไรตามอารมณ์ และอ้างว่าก็ใครๆก็ทำกันทั้งนั้น แต่ลึกๆเขากลับรู้ว่าไม่ใช่ เขาเริ่มถามตัวเองว่า เพราะไม่มีใครเห็น ฉันเลยทำแบบนี้ใช่ไหม เพราะคิดว่าผลมันคงไม่เกิดตอนนี้ใช่ไหม ฉันถึงไม่กลัว คำถามเหล่านั้นเริ่มก่อประกายเล็กๆในใจ เหมือนแสงริบหรี่ในห้องมืด คืนนั้นก่อนหลับ นนท์มองหน้าต่างเห็นแสงไฟตึกไกลๆ เขาคิดว่าถ้าแสงเล็กๆสักดวง ช่วยให้มองเห็นทางได้ เทวธรรมคงเหมือนกัน แม้มันเล็ก แต่ถ้ารักษาให้สว่าง มันอาจพาเขาออกจากความมืดในชีวิตได้ ด้วยความคิดนี้ เขาตัดสินใจว่าวันพรุ่งนี้เขาจะเริ่มจากอะไรบางอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน เริ่มฟังเสียงหัวใจตัวเองก่อนทำทุกสิ่ง และนั่นทำให้ฉากต่อไปเริ่มต้นขึ้น
ฉากที่สอง เสียงของความละอาย เช้าวันรุ่งขึ้น ในที่ทำงาน นนท์เดินเข้าบริษัทด้วยความรู้สึกระมัดระวังใจตัวเองมากกว่าทุกวัน ความเงียบระหว่างเขากับหัวหน้ายังคงแน่นอยู่ในอากาศ แต่วันนี้เขากลับรู้สึกถึงเสียงเล็กๆในใจ เสียงที่เตือนว่า เขาควรรับผิดชอบคำพูดของตัวเอง ในช่วงเช้า เขาตัดสินใจเคาะประตูห้องหัวหน้า เขาโค้งเล็กน้อยแล้วพูดว่า ผมมาขอโทษครับ ผมพูดไม่เหมาะสมวันก่อน ผมไม่ควรพูดแบบนั้น หัวหน้ามองเขานิ่งๆ ก่อนจะตอบเบาๆว่า ขอบใจนะที่กล้าพูด เพียงเท่านั้น นนท์รู้สึกว่าก้อนหนักในอกหายไปครึ่งหนึ่ง เขาเริ่มสัมผัสได้ว่าฮิริ ความละอายต่อบาป ไม่ได้ทำให้เขาอ่อนแอ แต่ทำให้เขาแข็งแรงขึ้น เพราะกล้ายอมรับความผิดของตัวเอง
ตลอดวัน เขาเริ่มระมัดระวังคำพูดมากขึ้น แม้เพื่อนจะล้อว่า วันนี้ทำไมดูเรียบร้อยผิดปกติ นนท์ก็แค่ยิ้ม เพราะในใจ เขารู้ว่าเขากำลังสร้างเทวดาตัวเล็กๆ ในหัวใจ และเมื่อวันทำงานสิ้นสุดลง นนท์เริ่มรู้สึกว่าหิริไม่ใช่ความอายแบบน่าอับอาย แต่มันคือความงามของใจที่เตือนให้เขาเป็นคนดีขึ้น ทว่าหิริเพียงอย่างเดียวไม่พอ หากไม่มีอีกหนึ่งธรรมะมาคู่กัน โอตปะ
ฉากที่ สาม เปลวไฟของโอตัปปะ คืนนั้นนนท์กลับบ้าน และเจอข้อความในกลุ่มเพื่อนเก่าสมัยมหาวิทยาลัย เพื่อนคนหนึ่งชวนไปร่วมงานที่รายได้ดี แต่มีช่องโหว่ทางกฎหมายเล็กน้อย เขาบอกว่าไม่ต้องห่วง ไม่มีใครตามเจอหรอก ทุกคนทำกัน ก่อนหน้านี้นนท์อาจตอบตกลงทันที แต่ครั้งนี้ในใจเขามีไฟอ่อนๆลุกขึ้น โอตัปปะ ความเกรงกลัวต่อผลของความผิด เขาคิดว่า ถ้าร่วมงานผิดกฎหมาย ผลที่ตามมาอาจไม่เกิดวันนี้ แต่อนาคตล่ะ จะทำให้ครอบครัวเดือดร้อนหรือไม่ จะทำให้เขาต้องหลบซ่อนตัวเองไปอีกนานไหม เขาจะมองหน้าตัวเองในกระจกอย่างสงบได้จริงหรือ ยิ่งคิด เขายิ่งรู้สึกว่ามันไม่ใช่เส้นทางที่ควรเดิน เขาตอบเพื่อนไปว่า ขอโทษนะ เราไม่ทำดีกว่า ขอเลือกงานที่สบายใจกับตัวเองดีกว่า เพื่อนส่งสติกเกอร์งงๆมา แต่เขาไม่แคร์ เพราะในใจเขาเต็มไปด้วยความโล่ง คืนนี้นนท์ได้เรียนรู้ว่า โอตัปปะ ไม่ใช่ความกลัวแบบคนขี้ขลาด แต่มันคือสติที่เตือนว่า ผลของการทำผิดย่อมย้อนกลับมาแน่นอน เขาหลับไปพร้อมคำถามหนึ่งในใจ แล้วความดีที่แท้จริง ต้องเริ่มสร้างอย่างไร คำถามนี้จะถูกคลี่คลายในฉากถัดไป ฉากที่ สี่ เส้นทางของผู้กล้า หลายวันผ่านไป นนท์เริ่มสังเกตความเปลี่ยนแปลงของตัวเอง เขาพูดน้อยลง แต่คิดมากขึ้น เขาช่วยงานคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน และเริ่มนำหิริโอตปะมาใช้ในทุกเรื่อง แม้แต่เรื่องเล็กๆ เช่นการไม่โกงเวลาทำงาน การไม่พูดซ้ำเติมคนผิดพลาด และการไม่ใช้คำพูดเสียดแทงใคร วันหนึ่ง เพื่อนร่วมงานถามเขาว่า นนท์ทำไมช่วงนี้ดูใจเย็นจัง มีอะไรดีๆ แนะนำไหม นนท์ยิ้ม ก็มีนะ แต่ไม่ใช่คอร์สแพงอะไรหรอก เป็นแค่สองคำที่ช่วยให้ใจเรามีที่ยืน หิริกับโอตปะ เขาอธิบายให้เพื่อนฟังด้วยน้ำเสียงธรรมดาธรรมดา แต่จริงใจ เพื่อนพยักหน้าช้าๆ เหมือนกำลังคิดตาม อีกด้านหนึ่ง นนท์เองก็เริ่มเข้าใจว่า คนจะเปลี่ยนไม่ได้เพราะธรรมะถูกบังคับให้เชื่อ แต่เพราะหัวใจเริ่มเห็นคุณค่าของความดีด้วยตัวเอง ในช่วงค่ำ นนท์เดินกลับบ้านพร้อมรอยยิ้มจางๆบนใบหน้า เขารู้ว่าการรักษาหิริโอตัปปะในโลกที่วุ่นวายนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่คนที่ทำได้คือผู้กล้าที่แท้จริง และตอนนี้เขาอยากรู้คำตอบสุดท้ายว่า ถ้ารักษาธรรมะสองอย่างนี้ได้ยาวนาน หัวใจมนุษย์จะเปลี่ยนไปถึงระดับไหน คำตอบรออยู่ในฉากสุดท้าย
ฉากที่ ห้า ใจที่สูงขึ้นดังเทวดา เวลาผ่านไปหลายเดือน นนท์ไม่ใช่คนเดิมที่อารมณ์ร้อนและพูดโดยไม่คิดอีกต่อไป เขากลายเป็นคนสุขุม มีเหตุผล และมีความสุขเรียบง่ายขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สิ่งที่เปลี่ยนแปลงมากที่สุดคือ สายตาที่เขามองโลก ก่อนหน้านี้เขามักมองว่าคนอื่นคือปัญหา แต่วันนี้เขาเห็นว่าความสงบเริ่มที่หัวใจตัวเอง วันหนึ่ง เขานั่งอยู่ในสวนสาธารณะ มองเด็กเล็กๆกำลังวิ่งเล่นอย่างบริสุทธิ์ใจ เขายิ้มแล้วคิดว่า หัวใจที่มีหิริโอตัปปะ คือหัวใจที่ไม่ทำร้ายใคร และไม่ทำร้ายตัวเอง มันจึงเบาและสูงขึ้นโดยไม่ต้องปีนไปไหนเลย เขารู้แล้วว่า เทวธรรมไม่ได้ทำให้เขากลายเป็นเทวดาเหนือโลก แต่ทำให้เขามีใจแบบเทวดา ใจที่รู้จักยับยั้งชั่วด้วยความอาย และรู้จักป้องกันตัวเองด้วยความเกรงกลัวต่อผลของชั่ว นนท์ลุกขึ้น เดินออกจากสวนด้วยความมั่นคง เขารู้ว่าเส้นทางนี้ยังไม่จบ เขายังต้องฝึก ต้องเฝ้าระวัง ต้องตั้งสติทุกวัน แต่ตอนนี้เขาไม่หลงทางอีกแล้ว เพราะเขารู้ว่าทุกครั้งที่เขาฟังเสียงหัวใจนั้น เสียงของหิริและไฟอ่อนๆของโอตัปปะ เขากำลังเดินอยู่บนเส้นทางของเทวดาในตัวมนุษย์อย่างแท้จริง จบบริบูรณ์